สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาพาทุกคนเพ้นถ่านนะคะ ซึ่งถ่านเราจะเป็นถ่านเอาไว้สำหรับดูดกลิ่นนะคะ อุปกรณ์ก็มีหนึ่งนะคะถ่านอัดก้อนนะคะ แล้วก็สองสีอะคริลิกนะคะ นี่ เน้นเป็นสีสดใส แล้วก็สามนะคะก็จะเป็นพู่กัน พู่กันของเราวันนี้จะใช้เบอร์หนึ่งนะคะ ใช้แบบพู่กันที่มีขนาดเล็กนิดนึงเนาะเพื่อลายเส้นที่สวยงาม วันนี้นะคะอ่าเราจะพาเพ้นออกแนวการใช้ลายเส้นซะส่วนมากนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ นี่ เราไม่ต้องแบบวาดให้เป็นรูปที่ตายตัวนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ขั้นตอนการเพ้นเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเพ้นได้ไหมเอ่ย นี่นะคะก็เป็นถ่านที่เพ้นแล้วเรียบร้อยนะคะ สวยมากๆเลย นี่ก็จะเป็นสีเหลืองเนาะ สีสันสวยงามมากค่ะ เป็นลวดลายต่างๆที่เราใช้เส้นใช้จินตนาการ การเพ้นถ่านแบบนี้นะคะ มันก็จะฝึกให้เรามีสมาธิมากขึ้นนะคะ สามารถทำกับครอบครัวหรือว่าทำกับเด็กๆได้ในเวลาว่างเนาะ ใครสนใจนะคะ ขอฝากเพจนิดนึงนะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจถ่านดูดกลิ่น Char Cool นั่นเองค่ะ ยังไงฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ